สวัสดีครับผม วันนี้ นะครับ เจอผึ้งไว้รังใหญ่เหมือนกันครับผม อันนี้ทำครบไปเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ถังครับ แต่คงจะตีค่ำครับผม เพราะมันมีคนอยู่ ตกปลาอยู่ครับผม เลยไม่อยากตีกลางวันนะครับ ไม่ใช่ขโมยของเขานะ เราเจอไว้ครับ หลังใหญ่ครับ ใหญ่สุด แต่ถ้าได้หรือยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ มากับ นู่นครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าโรคจิต
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็เจ้าตัวเล็กครับ
แต่ครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเตรียมไป ลุ้นกันครับผม กลัวจะหายซะก่อน เจอวันนี้แหละครับ ไปครับผม ตัดลงมาแล้วครับผม หัวน้ำ ประมาณ 2กลมกว่าๆนี่ครับรัง
ลังไม่อ่อนไม่มี
โอ้โหหมดไม่คุ้มเลยครับผม แก่ครับรังใหญ่ซะเปล่านะครับ แต่หัวน้ำโอเคครับผม2กลมกว่าๆครับ
ไม่ให้
ให้แม่ประกูมานอนเป็นเพื่อนเขา
ไปครับผม
ไม่ให้ ชิมน้ำดิ โอ้ปลาอะไรวะเนี่ย
โหแฟนเจอครับผมคนละฝั่งขับรถอยู่ฝั่งนู้นครับผม สวัสดี
เกือบ
สายๆครับผม
น้ำเลย
เพิ่งจะเจอรังแรกครับโอ้โหขี่รถ มาตลอด ไกลเลยครับผม มากับเจ้าตัวเล็กนู่นครับผม โน่น
เสร็จครับ
เราเดินโคตรลำบากเลยครับ <laughs> กว่าจะได้มิมรังนี้ไปเดี๋ยวขอ ดูก่อน ว่า น้ำมีไหม นะครับ เดี๋ยวให้ดูมิมก่อนครับ อันนี้ครับมิม นี่ครับ รู้สึกว่า รังจะเหลืองเลย ไปเดี๋ยวขอ ดูครับผม โอ้โหโอ้โห ดูไม่ได้เลยครับผม มีตัวอ่อนใช้ล่างครับผมเนี่ย แล้วก็
หนอน
มีไอ้ผีเสื้อกระโหลกกิน หัวน้ำ แถมเดินมาอย่างลำบาก ไปครับผม ไปหาใหม่
ไปไหนมาเลยอ่ะ
ไปที่ออกหน้าไป
อุ้ยมันก็เละอ่ะสิ
มาเดี๋ยวพ่อถือเอง สงสัยจะกินน้ำหมด ไปครับหาใหม่ เจ้าตัวเล็กเจอครับนู่นครับวิ่งออกหน้าไปแล้ว
น้ำออกปีกด้วย
<laughs> หัวน้ำออกปีกเนี่ย
เหมือนเดิม
<laughs> เราดู แต่ มาเดี๋ยวพ่อตีเอง
หัวน้ำป่องแล้วพ่อ
มาเดี๋ยวพ่อตีเอง
เฮ้ย
หนูอย่า
จัดเยอะจัดเอานิดเดียว
เอา ไปเดี๋ยวผมขอดูมิม
นิดเดียวฉีกนิดเดียว
เราน้ำออกปี
ไหนอะ เอ๊ะตาดีด้วยเนี่ยพ่อยังไม่เห็นเลยโหรังสวยครับผมแต่รังเมื่อกี้ดูไม่จืดเลย นี่ครับผม เจ้าตัวเล็กเจอครับ ไปขอตีครับ อ่ะลงมาแล้วครับนู่นครับโคตรสวยเลยเจ้าตัวเล็กถือ ไปครับผมไปหาใหม่ สวยไหม
สวยมาก
<laughs> ไป
ไปแล้วทิ้งตัว
ทิ้งตัว ขับรถมาเจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม
โอ้ย
ต้นพุทรา
เจอ ใครเจอ
นู่นครับผมมี เอายากหน่อยครับผมแต่ก็ต้องเอาเพราะยังไม่ได้เลยครับ ไปครับผม ลุย อ่ะลงมาแล้วครับผมโคตรลำบากเลยครับผม หัวน้ำสวยครับผม รังแก่ เป็นลูกฉลุ อ่ะไป อย่าหลอกกล้องสิลูก <laughs> ไปครับ ไปหากันต่อ อ้าวนี่หนึ่งรังครับผม อยู่กับต้นมะกรูดครับผมขี่รถมาเจอครับ ไปครับผมขอตีครับรังมาใหญ่ ไปครับผมลุย ลงมาแล้วครับผมนี่ครับหัวน้ำสวย ไปครับหาใหม่ อ่ะยังใหญ่เลยครับผม แงะมาเจอครับขับรถ เบลเลอร์ครับผมไปลุยครับ
โอ้ย
เอาลงมาแล้วครับผมสวยมากครับผม นี่ครับ แม่ไม้บาดซะหน่อยสวยครับผมหัวน้ำปิดตาตัวอ่อนเต็มรังเลย นะครับ อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม ไปครับสวัสดีครับ
บนเนี่ยบนใหญ่นะ
ไปหนู หนู ไปจบกล้องแล้วจบคลิปแล้ว
ใช่ครับ
ไปครับ
เฮ้ยนี้